ขอให้ขึ้นสูงสูงอยู่นานๆครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณท่านนายกที่กล่าวปิดงานอย่างสวยงามนะครับแต่ว่าบั้งไฟยังอยู่นะครับเป็นบั้งไฟของน้องไส้หรือว่าลานไส้นะครับ ตระกูลหงจันทร์ตระกูลตระกูลหงจันทร์นะเป็นบั้งไฟปิดงาน ให้กับพี่กับน้องวันนี้ก็ขอให้โชคดีโชคมาแล้วกันนะครับ สาม สองหนึ่งไป หมุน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 ไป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  แจ๋ว อ่ะ ผ่านจุดนี้ได้ถือว่า สบายเบิ่งเอาครับยึกยักสุดท้าย ข้อบอสูนะครับข้อบอสูแต่ว่ากับบินได้จังหวะหนึ่งแล้ว ออกตัวแรกก็มีเสียว จังหวะแรกมีเสียว วันยังเกตยังดันอยู่นะครับนี่แหละปัญหา ปัญหาที่ที่เห็นนะครับ